มาอีกแล้วครับผมติดใจมากเลยกับซีรีส์ที่ตามไปกินร้านอะไรที่เราชอบก่อนอะ
อ่า
ตอนนี้คือเป็นข้าวหมกโอ้ข้าวหมกนี่คือแบบต้องเรียกว่าหนึ่งในดวงใจของอาหารที่แบบชอบมากๆอะ
ข้าวหมกครับ อืม
ไม่รู้ว่าชอบอะไรเหมือนกันนะโอ้ วันนี้เอากี่ร้านดีคนผมว่าข้าวแม่งเหี้ยหลายร้านยากว่ะสมมติว่าถ้าคุณเลือกมาคนละร้านได้ไหมผมร้านหนึ่งคุณร้านหนึ่งเพราะว่าปกติสมมติว่าถ้าคุณกินข้าวมื้อหนึ่งสองจานยังได้นะแต่ถ้าสามนี่เหี้ย
อ่า สามร้านก็หกจานอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งเลยคนปกติไปหน่อยนะ
<laughs> ผมน่าจะอยู่วัดสุทัศน์นะ
<laughs> หรือไม่มึงก็ต้องทำงานที่ใช้กำลังเยอะๆอะ The Rock อะ <laughs> คือมึงต้องแบบเล่นกล้ามเบอร์เดอะล็อกอะ
อ่าวันละวันละหมื่นแคลอ่ะ
ใช่อย่างนั้นอะได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นเมนูข้าวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยลองไหม
วันนี้ safe safe ไปกินข้าวผู้หญิงปะเนี่ย
ใช่ <laughs> ร้านแรกเนี่ยคุณพามาร้านไหน
เรียกว่าครัวมุสลิมครับอยู่ตรงกรุงเทพกรีฑาร้านนี้ผม search ในพันทิปนะไม่เคยมากินเหมือนกัน
คือถ้าไม่ดีนะมันจะข้ามสะพานเลยไปเลย
ใช่
แล้วสำหรับคนเดินมาเนี่ยทางลงเขาจะอยู่บนสะพานเลยยังงงกันละ
ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็น
สังเกตดีๆจะเห็นสังเกตไม่ดีจะไม่เห็น
อ่า จะไม่เห็น
<laughs> ทำไมมีต้นไม้อะกูบอกไม่มีต้นไม้ <laughs> พี่หนุ่มพี่หนุ่ม <laughs> ครัวมุสลิม
ครับ
คือดูในนั้นอะสี่ดาวถูกป่ะสี่ดาวครึ่งสี่ดาวครึ่งเลยเหรอ
สี่ดาวครึ่ง ไม่รู้ใครให้นะ
ไม่ธรรมดานะอาจารย์
แล้วคุณมีมีรสชาติข้าวหมกในใจอยู่แล้วใช่ป่ะ
ผมว่ามีในใจแต่ว่าทีเนี้ยข้าวหมกอะด้วยความที่แบบ
อ่า
texture ของกลิ่นมันอะกับรายละเอียดมันเยอะมากอะผมว่าแบบแยกคือมันละเอียดมากๆอะแต่ว่าทีเนี้ยเราจะไม่ตัดสินว่ามันได้หรือไม่ได้
อืม
เพราะว่าพอ texture มันเยอะอะไอ้ที่คนมันชอบแบบไม่เหมือนกันไง
อ่า
ทีเนี้ยเดี๋ยวเราลองมาดูว่าผมจะชอบ texture ของครัวมุสลิมหรือเปล่า
อืม
ทั้งกลิ่นทั้งข้าวเพราะบางร้านเขาอาจจะเป็นข้าวร่วนข้าวแข็ง
อ่า
ข้าวแฉะนิดๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหลากหลายไงแต่ผมเห็นทางลงแล้วผมให้ประมาณห้าแจ๊บครึ่งแล้วตอนนี้
เพราะว่ามันใช่นะนี่นี่ตรงนี้ฝั่งตรงข้ามก็เป็นมัสยิดแล้ว
อ่าโรงเรียนอิสลามมัสยิดนะครับผมลองดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูว่าวันนี้จะกินได้กี่ร้านอ่ะเดี๋ยวลองดูเอาร้านแรกให้จบก่อนร้านแรกให้จบก่อน
อ่า ครับ อ่าลองดูลองดูอ่าอ่า เฮ้ยได้เหมือนกันไว้จานเฮ้ยดูดีนะ
ได้อีกอ่ะได้อีกอ่ะเดี๋ยวเราลองไปนั่งที่โต๊ะแล้วสั่งดีกว่าไปเจอที่โต๊ะเจอที่โต๊ะดูทางลงเดี๋ยวจาน
อ้าวลองสิ
ดูเด้ผมไม่รอ สุดตีน
เปิดไม่ต้องไปร้านอื่นแล้วมันขออีกร้านเดียวพอแล้วใช่ไหมไม่น่าจะไหวแล้วเพราะร้านนี้สั่งมาเต็มคาบกันนะ
โคตรอร่อย โอ้โหอร่อยมากเลยนะ
ดีใช่ไหม
โอ้โหอย่างดีเลยอ่ะอือแป๊บนึงนะผมขอดื่มด่ำ อือสุดตีน
จริงเหรอ
โอ้โคตรอร่อยโอ้โหนี่ติด top three ในชีวิตผมเลยนะ
จริงวะ
ที่กินในกรุงเทพอ่ะ
คุณตาคุณวาวเลยนะเนี่ย
โอ้โหแม่งโคตรบ้าเลยอ่ะกลิ่นและข้าวแม่งคือแบบเหนือที่ผมคาดไว้อีกอ่ะ
เออ feel เหมือนเราไปตามนครไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวส่งบ้านอย่างเงี้ยใช่เลย
นะผมขอลองเนื้อลองเนื้อนะเนี่ยเนื้อ
อ๋อเพราะเราสั่งแบบเขาเรียกว่าไอ้นี่มา
อืม
combo
อืม เด็ดโลโหดสัตว์นี่โหดจริงว่ะพี่ ขอลองน้ำจิ้มเหรอ
อ่า
น้ำจิ้มกินเปล่าๆยังอร่อยเลยเอาเบอร์นั้นเลยอ่ะ แป๊บนึงนะคือ ไอ้เหี้ยละมุนสัตว์อะ
ละมุนละมุน
ละมุนเหี้ยคือแม่งหอมและข้าวแม่งเหมือนไม่ได้แข็งกระแสเกินไปอะ
อืม
พอดีแบบเล็ดโลแบบเหี้ยอะไรวะเนี่ย
จะสั่งไก่ก็ได้เนื้อก็ได้เลยฮะ
โอ้โห
เลือกเลยแล้วแต่ชอบเลย
เลือกเลยอะเลือกได้เลยอะ หุยอร่อยจริงว่ะใครชอบกินข้าวหมกอยากให้มาลองจริงว่ะ
ครัวมุสลิมถ้าเป็นมอไซค์ก็เข้าร่องยูเทิร์นเลย
สบายใช่เขาลองอยู่เธอเลย อืม
ที่อร่อยน้ำตาไหลอะ
นี่ปลื้มปิ่มมากเลยอะ มันอร่อยอะ
คนละมือแรกเจออย่างนี้ก็ตายเลยจาน
ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าเขาทำข้าวยังไงแต่มันอร่อยมากเลยอะสมมติว่าเรามีข้าวหมกในหัวใช่ไหมพี่ไอ้เหี้ยนี่แม่งให้อีกแบบนึงอะคนคิดว่าข้าวหมกเป็นแบบไหนอะมากินอันนี้แม่งจะแบบฉีกไปอีกนิดนึงอะอ่ะคุณลองกินเดี๋ยวแม่งโหดจริงพี่
เมื่อกี้คุณยังไม่ลองไก่ย่าง
คุณลองข้าวเปล่าๆก่อนยังไม่ต้องราดน้ำจิ้มคุณลองก่อน ลองก่อน
มันหอมเลยวะ
<laughs> ผมบอกแล้ว
เฮ้ยมันหอมมากเลยอะ
ใช่
ไม่ต้องใส่ไก่ก็ได้นะ
เห็นป่ะ
ข้าวกับน้ำจิ้มอ่ะ
ใช่ข้าวกับน้ำจิ้มพอเลยไอ้เหี้ยอร่อยมาก
อืมหอมเจียวข้าวน้ำจิ้มหอมเจียว
ไอ้เหี้ยอร่อยอร่อยอร่อยเหี้ย
แต่เวลากูกินอ่ะกูชอบกินกับน้ำจิ้มข้าวมันไก่
เอางี้เอางี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุณคุณอย่าเพิ่งฉีกคุณกินเนื้อกับข้าวก่อน
น้ำจิ้มไม่ต้องราด
ยังยังไม่ต้อง
ไม่เคยกินที่ไหน
จริงๆเอาอีกทีหนึ่งกินเนื้อกับข้าวแล้วราดน้ำจิ้มแม่งจะเพิ่มไปอีกคือแบบเจ๊โก้อะไรวะเนี่ยอย่างนี้เลยอ่ะ
อือหือ
แม่งอร่อยก็พี่
ถ้าปกติไม่ค่อยไม่ค่อยกินข้าวหมกนะ
ผมบอกแล้วว่าสิ่งที่แบบคุณเคยคิดว่าข้าวหมกเป็นยังไงอะ
เฮ้ยแต่ข้าวแม่งเปล่าๆก็ได้เนี่ย
ใช่อร่อยจริง
ขอลอง
อ่ะลองไก่เอาลองไก่
ลองไก่ลองไก่
ไก่ก็นุ่ม หอมพอดี
ไก่นุ่ม
ใช่
กินเปล่าๆนุ่มเลย
แล้วคุณลองกินกับข้าวคือแม่งโหดเข้าไปอีกนะเว้ย
อือหือ
เนาะเชี่ยโหดมากอะเนี่ยเนื้อเขาจะแบบว่ามีความแบบจุยๆอะจุยๆอะนะเนี่ยนิ่มๆจุยๆอะไอ้เหี้ยผมบอกแล้วแม่งอร่อยมากเลยพี่
อืม ผมขอฉีกนิดนึงได้ป่ะผมชอบกินกับน้ำจิ้มข้าวมันไก่
อ่ะได้ อ่ะได้นี่ฮะดู
ขอชิมน้ำจิ้มข้าวมันไก่
อันนี้ไม่รู้นะ
น้ำจิ้มข้าวมันไก่ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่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 ได้ชอบไม่ได้ที่ชอบอ่า
ปกติอะปกติ อ่า
ต้องน้ำจิ้มมันว่ะ
สุดตีนนะ
อันนี้ฉีกไม่ดีเพราะว่าของมันดีอยู่แล้ว
ของไม่ดีแล้วไอ้เหี้ยสุดตีนจริง
ห้ามฉีกด้วยประการทั้งปวง เฮียเป็นหนึ่งในร้านข้าวหมกที่มึงต้องมาเฮ้ยถูกด้วยสามห้าสี่สิบ
ก็ผมบอกแล้วว่าคุณไม่เคยกินข้าวหมกรสชาติเนี้ยในกรุงเทพอะหายากมากคุณเคยกินข้าวหมกในหมีป่ะ
เคย
เป็นอีกแบบหนึ่งถูกป่ะ
ใช่ไม่ใช่อย่างเงี้ยอันนี้มันมีความ โอ จี <laughs> ไม่รู้ว่า โอจีก็คืออันนี้หรือเปล่า
เฮ้ยไม่รู้อะ ไม่รู้ว่ามีที่ไหนอร่อยมากนะแต่ว่าผมว่าที่นี่แม่งแบบวัดได้เลยอะมาเลยอะ
อืม
อืมโหพี่เอ้ย ซุปแม่งอร่อยพี่อีกดูดิ อืมแม่งมาเป็นแบบนี่อะ
ซุปเนื้อเขากินหนังมันด้วยป่ะ
ใช่พี่
งั้นผมขออีกร้านนึงได้ไหมถ้าแบบว่าจบแล้ว
ได้
เพราะผมนึกที่ออก
เหรอ
บางลำพูหรือว่าเออ
เหรอ คือไปร้านนี้แล้วไม่อยากไปร้านอื่นเลยอะ ผมกลัวกลัวมากเลยอะ
เพราะบางลำพูอ่ะคือจากตรงนี้ไปบางลำพูไกลไกลกันห่างกันเลยไง
อืมอืมไอ้นี่น้ำแม่งโคตรสดชื่นอะแต่จี๊ด โอ้โหอร่อยมากเลยว่ะพี่จะดูหนังเลย
เฮ้ยแล้วมันเด้งหมดเลยนี่หว่ามันเปื่อยหมดแล้วใช่ป่ะเนี่ย
ใช่พี่ ใช่ครับอ่ะลองดูว่ากันกี่ข้าวหมกนะ อืมไป ตบด้วยนี่ครับมะเขือเทศหน่อย
มะเขือเทศ
อืม
มึงเป็นสายซุปเนื้ออยู่แล้วไง
อืม
ซุปเนื้อของอิสลามมันมันมันมีกี่แบบอะที่เราไปกินของบักโตก็ไม่ใช่อย่างนี้
ไม่ใช่
แบบเคี่ยว
ใช่
อันนี้เป็นแบบต้มแซ่บ
ทีนี้แบบ เออต้มแซ่บแต่ว่ามันจะมีความที่ไม่ใช่รสต้มแซ่บอ่ะ
อืม
มันจะมีความแบบสดชื่นอะไรบางอย่างจี๊ดจี๊ดไบๆอะไรอย่างเงี้ยโหแล้วข้าวหมกผมคาดหวังไว้สูงนะ
เอ้ย อี พี นี้ผมรอดแล้วเนี่ยเปิดหัวสวยอย่างนี้
รอดเลย
คือถ้าเราไม่ไปลองร้านอื่นเราน่าจะสั่งอีกไม่ไม่ไม่พอแน่
ใช่ ไก่หรือเนื้อก็ได้มึงเอาเลย
อืม
แม่งอร่อยมากร้านที่สองขอไกลๆใช่ไหม
ได้
บางลำพู
เล็งไว้บางลำพู
เดี๋ยวลองดูแต่สำหรับที่ฝั่งเนี้ยศรีนครินทร์สวนหลวงบางนาอะไรอย่างเงี้ยขับมากินได้
อ่า ร้านนี้มาชื่อร้านครัวมุสลิมเว้ย
อืม
กรุงเทพกรีฑา
จะอยู่แบบ
ซอกสะพานเลย
นอกสะพานร้านนี้สุดตีน
เดี๋ยวแจ๊บทีเดียวเดี๋ยวแจ๊บทีเดียวน้องๆก็ชอบนะกลับมาให้แจ๊บก็รู้สึกแบบปลื้มแบบปลื้มลิ้นและรูปทรงครัวอะไรเป็นเป็นแบบทรงมุสลิมจ๋าเลยนะดูดิถ้าเรามองเออถูกหลัก
เดี๋ยวเดียว ใช่ ถูกหลักอ่ะเพราะเขาเป็นคนมุสลิม
ศาสนาเลย
คือมุสลิมว่ากินได้แบบสบายใจเลยเพราะว่าถูกหลักแน่นอนเอางี้เพื่อไม่ให้เวอร์เกินไปเนี่ยผมบอกแล้วว่าที่ผมกินมาเนี่ยผมว่าติด top three เลย
top three ด้วย
top three เลยไม่ใช่ top five นะคือแม่งแบบละมุนบางร้านแบบว่าหอมแต่ว่าร่วนไปหน่อยอะไรอย่างงี้ป่ะแต่อันนี้คือแบบโหแม่งเยี่ยมแม่งอร่อยมากเลย
อืม
ขออีกร้านหนึ่ง
ได้
ผมขออีกร้านหนึ่ง
เดี๋ยวไปเจออีกร้านเลย
อ่ะเจออีกร้านหนึ่ง อยู่บางลำพูเหรออาจารย์
บางลำพูสังเกตไม่ยากเพราะว่ามันจะมีอะไรปิดหมดเลย
เออ
ถ้าไม่สังเกตดีๆจะไม่เห็น
สังเกตก็ไม่เห็น <laughs> วันนี้ผมขอสองร้านพอนะเด็ดๆเลยมาแล้วอีก texture นะอีก texture นะอาจารย์
อันนี้เห็นชัดนะไม่เหมือนแล้วนะ
ไม่เหมือนนะไม่เหมือนนะ อุ้ยหอมเหมือนกันหอมเหมือนกัน ร้านเมื่อกี้มาตรฐานสูงไม่หน่อยเว้ยเฮ้ย อีกแบบแต่ในทัศนคติผมนะเฮียร้านนั้นแม่งพีคกว่าว่ะ
ดีกว่านะ
ไม่ใช่ไม่อร่อยนะแต่ร้านนั้นแม่งสึกอร่อยมาแล้วไง <laughs> มันแบบบ้าไปแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมขอลองกินกับไก่ดูว่า
ร้านนี้คุณดูซึมเลยนะคุณซึมเลยนะเนี่ย
ไม่ได้ซึมเพราะอิ่มด้วยนะแต่หมายถึงว่าไม่
ร้านแรกมันพีคจัดเลยไง
เอางี้ผมไม่ได้เทียบกับร้านนั้นด้วยนะแต่พยายามศึกษา texture ร้านนี้ ไม่รู้ว่าใช้ไก่หมักอะไรมาป่ะแต่ไก่อร่อยกว่าร้านนู้นนะหรือเปล่าวะ
ไก่อร่อยกว่าอะ
แต่เหมือนเขาหมักมาป่ะอืม ก็อร่อยไม่ใช่ไม่อร่อยนะอร่อยที่อยู่ที่คนชอบอะส่วนผมมันชอบ texture รสชาติความหอมของร้านนู้นเออ
original ไม่ถูกบิดเลยอันนี้อาจจะถูกบิดมาก็ได้
original ไม่รู้เหมือนกัน
อร่อยอ่ะ
ร้อน <laughs> ไม่รู้นี้สูตรไหนวะไม่เคยกินเหมือนกันจะบอกไม่ถูกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยขอกิน texture ข้าวอีกทีนะ
ขออีกทีอะข้าวเมื่อกี้มันเรียงเม็ดเลย
ไอ้เหี้ยผมชอบร้านนู้นมากกว่า
แต่ร้านนี้ใจกลางเมืองได้อยู่สะดวกสบาย
ถ้าเดินมาแถวนี้ก็ต้องร้านนี้ป่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้คุณลองกินบ้าง
อ่าได้
จะได้รู้ความรู้สึก
ขอชิมข้าวก่อนนะ ร้านเรียงเม็ดอันนู้นก็เรียงสวยเลย แห้งไปหน่อยวะไม่ใช่ไม่อร่อยนะแต่ว่ามันแห้งเมื่อกี้มันชุ่ม แม่พอข้าวมันแห้งแล้วมันมันเหมือนมันสตาร์ทไม่สวยปะ
ตาไม่สวย
สตาร์ทไม่สวยมันสตาร์ทไม่สวย <laughs> ไก่อร่อยรสชาติเครื่องเทศแต่เยอะไปสำหรับข้าวหมกไก่
นะ นะ
อ่า
ลองลองลองซุปลองซุปดู
ใกล้เคียงกับเมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้จะใสกว่าแต่รสชาติเดียวกันเลยนะ
เหรอ
เออ
อันนั้นแม่งรสชาติมันลึกล้ำอะ
มันบางนุ่ม
เออ
อ่าแต่อันนี้มันจะออกขุ่นๆสองร้านเนี่ยอร่อยหมดแต่อยู่ที่ชอบแล้ว
ใช่ แต่ว่า ถ้าถามความชอบนะผมบอกเลยเหี้ยร้านนั้นมาตรฐานแม่งโหดเกินอ่ะอืม น่ะแต่มาชอบลูกชิ้นเฉยเลยเว้ยลูกชิ้นอร่อยอ่ะเหมือนลูกชิ้นมันหนึบดีนะหนึบแปลกๆอะ
อืม
ถ้าแต่ลูกชิ้นอร่อยว่ะ
ชิ้นดีลูกชิ้นดี
ไอ้นี่แล้วเปิดผมบอกเลยแม่งเปิดแบบมาตรฐานสูงไง
มันไปเปิดรสชาติถูกลิ้นน่ะ
โอ้โห แต่จริงๆอ่ะผมอยากรู้เหมือนกันนะสมมติว่าถ้าเพื่อนๆดูใช่ป่ะแล้วลองกินสลับกันนะอยากรู้ว่าคนชอบร้านไหนบ้างเนาะ
อืม
เพราะว่าไม่แน่บางทีรสชาติอาจจะเข้มไปร้านนั้น
อ่าใช่
ชอบความแบบว่านุ่มๆของร้านนี้ใช่ไหมก็อยากรู้เหมือนกันนะถ้าแบบว่าเฮ้ยผมไปตามมาแล้วผมว่าผมชอบร้านนั้นร้านนี้มากกว่าอะไรเนาะอืมคนชอบไม่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวลองไปสรุปให้จับกันหน่อยไหมตัวนี้เพ้ราะว่าข้าวหมกไก่เนี่ยผมว่ามันต้องเป็นแบบโหไตรภาคยาวๆไม่ไม่แบบ
อืมอืม ได เพราะมันมีหลายร้านเราไปไม่ได้มัน
ใช่โอ้โห
มันอยู่รอบเลยอะ
โอ้โหมันเกินอ่ะเดี๋ยวไปให้จับเขาบอก อีพี
ได้
แรกก่อนไป โอ้เจอสองจานร่วงเลย
โอ้โหไม่น่ารอดเลยแน่นๆเลยนะข้าวอะ
ผลสรุปนะครับผมในการที่เราไปมั่วครับตามล่าข้าวหมกสองล้านสองล้านพอวันนี้เพราะว่าถ้าสี่ห้าล้านเนี่ยน่าจะทะลักครับไม่น่าไหวครับ
ไม่น่าไหว
ร้านแรกนะครับผมร้านอะไรนะพี่จำไม่ได้แล้ว
ครัวมุสลิม
คุณมุสลิมข้าวหมกไก่ครับคือผมบอกเลยว่าเป็นข้าวหมกไก่ที่แบบคือกินครั้งแรกแล้วแม่งแบบฮะ
ว้าวอ่ะว้าวอ่ะ
มันเลยจากสิ่งที่เราคิดไปอีกอะคือผมจะมีมาตรฐานในใจแล้วเมื่อกี้มาตรฐานที่แบบเฮ้ยไอ้เหี้ยเราน่าจะชอบประมาณเนี้ย
อืม อืม
หรือว่าเลยหรือต่ำกว่าที่เราคาดหวังมันก็คงแบบอยู่ที่เราชอบหรือไม่ชอบแล้ว
อ่า
แต่พอกินเข้าไปคือแม่งฉีกเหมือนกำแพงแม่งอยู่นะวีบแกเลี้ยวไปอีกหน่อยวีบคือแบบโอ้โหเหี้ยความนิ่มของแบบ texture ข้าวอะ
ข้าวแม่งพอดีจัดเลยนะ
พอดีมากคือมันไม่ได้แฉะอะแล้วกลิ่นของเขาอะไม่ได้รู้สึกว่าหอมปกติอะแม่งคือแบบกินไปแล้วแบบแค่รู้ว่าเหี้ยหอมแต่แม่งเหี้ยอะไรวะเนี่ยพวกซุปหรือว่าเนื้อหรือน้ำจิ้มเขาอะที่กินกับข้าวหมกอะโอ้โหแม่ง
ไอ้เหี้ยแม่งพอดีหมดเลยนะน่ะ
งงมากเลยอะ
แจกแจ๊บมา
มาตรฐานมันสูงว่ะนี่เทียบไปกินหาดใหญ่กินอะไรแล้วนะเทียบแล้วนะ
ขี่ไปอีกแล้วน่ะ
พวกผมว่าขี่ขี่หาดใหญ่เออขี่บีกละ
อืม
อืม กี่แจ๊บแล้ววะ
สามสามสาม สี่ครึ่ง
สี่ครึ่งผมให้สี่ครึ่งเรื่องของเรื่องอ่ะเวลาผมไปที่ไหนอ่ะแล้วผมจะชอบกินข้าวหมกผมรู้สึกว่าเฮียทำไมที่นี่แม่งทำพอดีพอดีเป๊ะเลยวะแต่ครึ่งนึงอ่ะผมบอกว่าผมเหลือไว้ให้สำหรับร้านที่เผื่ออนาคตเราเจอที่แบบ
เย็ดเข้เข้า อืม จะไปเจอ
ที่แบบเฮียอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนี้ในใจเนี่ยคือครัวมุสลิมแล้ว
เฮียแถวนี้แม่งต้องอันนี้ว่ะเฮียส่วนร้านที่สอง
ครับ
ร้านที่สองเนี่ยกลางๆสำหรับผมนะ
อืม
ไม่ใช่ไม่อร่อยหรืออะไรนะแต่ว่ามันอยู่ในเพดานที่เราคาดเอาไว้อะอร่อยแบบทั่วไปที่เราคาดได้อะว่าคงประมาณนี้แหละ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนี้
ถ้าถ้าจะด่าก็มาด่าลิ้นเราเลย แล้วเพราะลิ้นเราเป็นอย่างงี้ <chuckles>
ก็คือมันเราก็ไม่ได้บอกว่ามันไม่อร่อยแต่แค่มันมีเพดานแล้วแบบเออมันก็อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยมันมีกลิ่นหอมหน่อยๆแต่ว่าข้าวอ่ะคือผมเซอร์ไพรส์กับร้านนั้นแล้วไงร้านเนี้ยจะเป็นข้าวหมกที่เรายังพอหากินได้อยู่สังเกตดูนะแต่ลูกชิ้นอร่อย
อืม อาใช่ อืม อา ลูกชิ้นอร่อยแต่ไปหากินข้าวหมกไก่นะ
<laughs> ลูกชิ้นอร่อยจริง เออแต่ลูกชิ้นแต่แต่ลูกชิ้นเจ้าเจ้านี้อร่อยร้านนี้นะครับผมให้ไปที่
แต่ลูกชิ้นอร่อย สองครึ่งสองครึ่ง
สองแจ๊บครึ่งนะครับผมสองแจ๊บครึ่งนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ารสชาตินี้เรายังลองหาทานได้อยู่
สองครึ่ง ผมว่าทั่วไปนะ เป็นรสชาติ standard อา
standard standard ที่แบบว่าเราอาจจะแบบว่าลองหาทานทั่วไปดู
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามาแถวบางลำพูก็ลองแวะกินดูเผื่อทุกคนจะชอบรสนี้แล้วมาเมนให้เราฟังว่าเฮ้ยแต่ผมลองไปกินแล้วเนี่ยผมว่ารสชาติร้านนี้แม่งถูกปากผมเลยว่ะเอออะไรอย่างนี้ลองเม้นกันเข้ามาดูนะ
อา ครับ
วันนี้ค่อนข้างจะเห็นชัดนะ
ชัดเจนเลยนะว่าแบบคนละทางเลยอะ
ชัดเจน คนละทางแบบสิ้นเชิงเลยทีนี้อยู่ที่คุณตัดสินใจเอง
อา
ถูกปากร้านไหนไปที่นั่นนะครับผมแล้วเดี๋ยวลองมาดูว่าเราจะหาอะไรลองชิมกันดูแต่ถ้าเจออะไรที่แบบว่าเฮ้ยเนี่ยตอนนี้กำลังรวบรวมอยู่ว่าผมชอบกินอะไรกันบ่อย
อืม อืม
อย่างเช่นพวกแบบราดหน้า
ก๋วยจั๊บ อาเย็นตาโฟ
ก๋วยจั๊บนี่ก๋วยจั๊บ
แบบ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราว่ากัน
อืม
น่าจะสนุกเดี๋ยวเราลองดูนะครับผมว่ากันใหม่ อี พี หน้า
ครับ
อ่ายังไงสอบถามเข้ามาของเขิงอะไรยังมีอยู่
ได้ๆยังมีอยู่ครับ
นะครับผมอ่ายังพอมีอยู่อ่าเดี๋ยวว่ากันนะครับเจอกันอีพีหน้าจ้ะสวัสดีครับ
เจอกันครับ